สวัสดีครับรับชมข่าวต้นชั่วโมง 23 นาฬิกาโรงเรียนนายร้อยตำรวจจัดพิธีสวนสนามแสดงความเคารพเทิดเกียรติและอำลาพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ โรงเรียนนายร้อยตำรวจอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมจัดพิธีสวนสนามแสดงความเคารพเทิดเกียรติและอำลาพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในโอกาสตรวจเยี่ยมและเกษียณอายุราชการโดยมีข้าราชการตำรวจที่จะเกษียณเข้าร่วมงานด้วยพลตำรวจเอกอดุลกล่าวว่าเส้นทางไปสู่เกียรติศักดิ์ไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกไม้และชีวิตราชการย่อมมีทั้งความทุกข์และความสุขหากสามารถยอมรับกับความจริงก็จะสามารถรับกับความเปลี่ยนแปลงได้พร้อมขอให้นักเรียนนายร้อยตำรวจปฏิบัติหน้าที่อย่างซื่อสัตย์กล้าหาญและจะได้รับการยอมรับจากสังคมจากนั้นนักเรียนนายร้อยตำรวจประสานเสียงร้องเพลงคนดีไม่มีวันตายและเพลงสนสามพรานให้พลตำรวจเอกอดุลเพื่อเป็นเกียรติสร้างความประทับใจทั้งหอประชุม